คือตอนเนี้ยมึงโฟกัสผิดจุดแล้ว กูให้มึงทำอะไร ตอนนี้เลย
แจ้ง
เพราะว่า
ไงครับพี่
ถูกทำตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ ไม่เหลือใครยังไม่ได้แจ้งบ้างครับ เพราะว่ารักษาสิทธิ์ตัวเองนะ
น่าจะมีนะมั้งพี่
อ่ะเมื่อกี้ใครโดนอุ้มบ้าง
เห็นในโดตอนแรกบอกว่ามีใบส้มอยู่แล้ว
อ่ะแล้วอุ้มมึงด้วยถูกไหม
แล้วก็ แล้วก็บูลลี่บูลลี่พี่แล้วก็น่าจะเหลืองแล้วก็เป็นแดง
ไม่ไม่
อ่ะโอเคหนึ่ง
บูลลี่โด
แล้วก็คนแล้วก็คนที่ชื่อเวอร์เทคเอ่ออุ้มศพ
ดำ
เอ้ยมันมันท้าด่าน่ะไอ้ห่า
สงสัยเขาจะเป็นเหมือนพี่ชายเขาปะจะเดิน story เหมือนแจ็คกี้ทำได้แค่เดินไปซื้อขนมสแน็คแจ็คอะไรเงี้ย
เขา เขานักเดิน story อันดับหนึ่งของ STAR TOWN ตอนนี้
ไม่มันมันเก่งขนาดนี้มันเก่งขนาดนี้น่าให้มันไปมี story กับเซร่าเนาะเซร่าจะได้ท้า
ไม่ก็ถามแล้ว
ไม่พี่ตาไม่ไม่ไม่พี่ตา
ไม่ที่ที่พวกเราสงสัยกันก็ถามแล้วว่าตอนแรกก็ถามแล้วว่าถ้าอุ้มอุ้มแล้วปล่อยอ่ะมันมันก็อยู่ในเคสเดียวกันว่าเคลื่อนย้ายศพมันไม่ได้โดนสองใบ
งงงแม่งตื่นเลยว่ะ
แม่งมันดีกว่าจอร์ด
นุ่นนุ่นไปเอาคนออก
เออ
คนออกไม่พวกว่ะ
นั่งยืนงอมเลยนั่งยืนงอมเลย
ไอที่มันแรปด่านี่ใช่ปากกาดำปากกาแดง
เฮ้ยไม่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 คือตอนเนี้ยมึงโฟกัสผิดจุดแล้ว กูให้มึงทำอะไร ตอนนี้เลย
แจ้งไงครับพี่
เพราะว่า ถูกทำตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ
ไอ้ผมขอถาม
อย่าไปไหน
ผมผมแจ้งไปแล้วอ่ะคือผมอยากให้พี่
อยากให้อีก
แบบนี้ไหมเล่นสมมติว่าถ้าเล่นกับมันใช่ไหมเล่นไปเรื่อยๆอ่ะแล้วผมอยากให้แบบมี story หนึ่งอ่ะแบบเซอร์ไพรส์มันอะไม่ให้ปลด cooldown อะแล้วแบบเอาให้เฮี้ยนมันเปลี่ยนคนไม่ได้อ่ะ
ไม่ไม่กูจะไม่ที่กูที่ที่กูอยากให้เอาคนอื่นมา เขาจะได้รู้ว่า เวลาเอาใครเอามันมาแล้วมันโดนอย่างเงี้ย เป็นเพราะมัน มันพาเขา
ผมเข้าใจพี่แต่ถ้าแบบเราแบบไม่ให้มันปลดปุ๊บแล้วแบบคนมันไม่พร้อมนี่มันร้องดิ้นใหญ่เลยนะผมว่า
ซวย อันนั้นก็ได้ อันนั้นก็ได้กันแล้วแต่ อันนั้นก็แล้วแต่ได้หมดเลย
มันเอาใครออกอ่ะ
ก็คนที่มาแบบคนที่มาช่วยมันก็ไม่รู้อีโหนอีเหน่ก็อุ้มมึงอุ้มอะไรเขาก็โดนใบไปเออเขาก็โดนแดงนั่นเอง
พี่จำเมื่อวานได้ไหมพี่ พี่ดูช่วยแกก็ไม่น่ากลับมาเลยไว้ใช่อ่ะไอจุ๊บอ่ะ
ใช่พี่จุ๊บออกแล้วหนึ่ง
ไว้ตัวนี้โหดด้วยไปจุ๊บตัวแบกจริงนะพี่ใน
ตัวแบก
เลยนะพี่
โหดจริงพี่
แบกจริงน่าน่าน่าจะไม่ว่างพี่
อ้าว
อ้าวไปเลี้ยวหนึ่งยืมเขามา
ไปเลี้ยวหนึ่ง
อันนี้ไรคนนี้ไรลัก
เอ้ยมึงแกล้งแกล้งมึงแกล้งเดินไปฟังดินายกคุยอะไรกันมานะ
มึงก็เอางี้มึงมึงเคย
เดินไปดิ
เคยฟังเพลงนี้ไหมรักที่ยืมเขามา
เฮ้ยยืนเด้ๆได้ไหมเพื่อนกูถ่ายดีก่อนนะ
ได้ได้ได้
อะไรอย่างนี้บางคนเขาก็
ฮัลโหลครับ
เฟส
เอ๊ะเอ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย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 
ตัวแบกตัวแบก
คิงกูกลับมาแล้วคิงคิงกูมาแล้ว
มึงเข้าสล็อตจังนี่
ครับเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
ถ้าใส่ใครวะ
เอาถ้าเขาแทนเค้กหรือเปล่า
แทนฟอสเนี่ยฟอสฟอส
โอเคโอเคโอเคนั่นแหละถูกแล้วมึงมึงก็รู้เจตนาของกูที่กูแบบนี้ไป
ว่าไงกัน โอเคโอเคแม่ฝันดีเจอกันเจอกันเจอกัน
และและไอของไอเปียกนี่มันโดนเรื่องอะไรอะมีปะ
น้ำหนักน้ำหนักเกิน
อะไรนะ
ไม่มีนะไม่มีนะ
มันด่าคนอื่นเหรออันนั้นอ่ะ
เออ
มันไม่มีหรอกกดความเมื่อกี้
ไม่เหลือใครยังไม่ได้แจ้งบ้างครับ เพราะว่ารักษาสิทธิ์ตัวเองนะ
น่าจะมีแล้วมั้งพี่
อ่ะนี่เมื่อกี้ใครโดนอุ้มบ้าง ที่มีโอเวอร์เลย
ผมผมโดนอุ้มแล้วปล่อย
อ่ะอุ้มแล้วปล่อยหนึ่งก็ผิดอยู่แล้วอ่ะ
ผมโดนเอาขึ้นรถแล้วก็กลับมาปล่อยที่เดิม
อ่ะอันนั้นก็ผิดส่งยังครับ
กำลังครับ
อ่ะด่วนเลยครับ
เขาผมทิ้งไปตั้งแต่ตอนตอนนอนแล้วอ่ะ
มีใครอีกไหม
ได้ครับพี่ผมโดนสามประสานเลยครับ คนหนึ่งยิงคนหนึ่งซ้ำคนหนึ่งอุ้มเลยครับ
อ่ะอ่ะก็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 ทีละอันก็ทีละอัน แต่ถ้าคนอุ้มก็โดนใบเหลือง
กูโดนประมาณหกตัว
อืม
สามประสาม เอ็ม เอส เอ็น เหรอ
รออะไรอ่ะ
ส่งใจยิ่ง
แม่งชนกูคาร์กูกระเด็นเลยอะ
กูบอกแล้ว อันเนี้ยมันเล่นมันมันมันสมอง
มึงดูที่กูส่งให้ในกลุ่ม
มึงมึงเห็นมันกูเห็นมันเขาบอกว่ามันสมองเพชรสมองเพชรไหนว่าสมองเพชร
สมองขี้เลื่อยเฮีย
โดนกูเหลี่ยมเดี๋ยวทุกตัวเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยกูบอกให้มึงออกไปเลยกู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 เพราะว่ากูดูหมออยู่แล้วหมอมันน้อยแล้วกูบอกให้มึงเอาออกไป
ไอ้ตั้มมาเถียงเหมือนไม่มีสมองอะตอนนั้นที่เราไปแทงมันยังไม่ได้มี story อะไรกันเลยกูรั่วเลย
กูไม่เคยเห็นมันโง่ขนาดนี้มาก่อนกูว่ามันฉลาดนะเมื่อก่อนอ่ะกูมองมันอะ
มันทำจะเอาให้ชนะให้ได้ไง
คำพูดฉลาดแต่พอสติหลุดเออเขาเรียกว่าคนอย่างเงี้ยสติหลุด
มันร้อนไงมันร้อน
แต่ถ้าแต่ถ้ากูไม่ห้ามมึงเผลอๆก็มีคนหลุดเหมือนกันนะแล้วก็คูดบายด้วย แล้วมันก็จะคิดถึงเพื่อนๆอืม
อืม
แต่ดีภาพลักษณ์มันออกไปอย่างนั้นอะมันมันเราทำดีสุดแล้ว
ไม่แล้วเราเอาพี่เคี้ยวยังพี่ฮัง
ไม่พี่เราเป็นคนเลี้ยวให้ก็ได้
เอาพี่เคี้ยวยังพี่เคี้ยว
โอเคก็จะออกเหรอ
ก็เอาเขาไม่อยู่พรุ่งนี้นี่เขาไม่อยู่พรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ใช่เขาไม่อยู่เขาไม่อยู่
พี่เค้กไม่อยู่พรุ่งนี้
อ่าได้ได้เจอที่ออกเลย
ไม่น่าปวดร้อยป่ะไม่น่าอยู่ป่ะพี่เค้กอะอยู่ป่ะ
พรุ่งนี้ก็ใครแทนปืนพี่ต๊อดเหรอ เอ้ยไม่ใช่
พี่เค้กอยู่พี่เค้กอยู่
พี่เค้กพี่อยู่พรุ่งนี้ไหมไม่อยู่ใช่ไหมพี่
คือ
ไม่อยู่ใช่ไหม
ผมผมจะบอกว่าคือ
เดี๋ยวไปกดมานี่มานี่ครับผม
คือคือผมอะผมมาว่านะพี่แต่คือผม คือแกงแกงที่นู่นผม
เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจไม่เป็นไรแค่นี้ก็โอเคแล้วแค่มาช่วยตรงนี้ก็โอเคแล้ว ขอบคุณมากเกรงใจด้วย
ไว้มีโอกาสก็เดี๋ยวมาเล่นใหม่ครับ
ได้ครับได้ครับ ขอขอโทษด้วยครับได้แบบมาไม่ใช่แบบนี้
ไม่เป็นไรครับ
ได้ครับได้
ขอบคุณมากครับที่ชวนมาเล่น
ครับครับครับผม
ไปพี่เค้กผมครับพี่ผมครับ
ขอบคุณครับพี่
เรียกสภาให้หน่อย
เดี๋ยวกัน
ไปแล้วไปนอนกันพี่หากินหาอะไร
สภาค่ะว่าคนออกแกง
ของตัวเองเด้อ
มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่
แล้วพรุ่งนี้พี่หมึกเข้ากี่โมงอ่ะพี่ต๊อด
มันเดี๋ยวมันมันเข้ามาอยู่แล้วแหละ
พรุ่งนี้เหมือนเดิมนะมึงต้องเข้ามาด้วยนะตอน
เดี๋ยวเขาบอกเขาไล่
ให้ให้เขาเข้ามาก่อนสองทุ่ม
คนไหนออกครับ
นี่นี่ครับ
ไล่นะ
คนหัวดำ
พวกนี้ใครตามพี่หมึกได้
ขอบคุณมากนะแขก
ออกวอลแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
บูลลี่อันนั้นนะบอก
เรานะเรานะพี่คนนี้ครับ
เออ
พี่เค้ก
ฮัลโหลยืนดีๆได้ไหม
ขอทีนึงพี่ คิดถึงเสมอพี่ชาย
โดนมึงโดนนะมึงออกไปมึงโดนนะ
อยากให้
โดนใครอ่ะ
ไอ้ลูกพี่แย่จัดเลย
อะไรนะพี่
เฮีย
ไม่ผมมีรูปนะผมถ่ายมาให้นะ
หอยมา
รวมอย่างนี้รวมเลยไม่กูจะถ่ายข้างนอก
แบบกะลงแล้ว แล้วแม่งโดนรีสกอร์เฮียผมกดปัดเฟซทิ้งเลย
นี่นะขอแอบแป๊บ
ได้เลยไหมครับสภา
เฮียท่าเก่งท่าเก่งไอ้เฮียพีเสดิร์ดพีเสดิร์ด
พี่พี่เขาก็มา
โอเดเพื่อนเอ๋ยคือจังเคย
นามสกุลลีใช่ไหม
ใจสองสันจะต้องนา
เรียบร้อยครับ
ขอบมากครับขอบมากครับพี่
ครับพี่ขอบครับพี่เค้กขอบ
แจ้งครับขอบคุณครับ
ครับ
เออไว้คิดถึงพี่
เข้าใจได้เข้าใจได้ story มันเดือดเข้าใจได้ขอบคุณที่มาช่วย
ขอบครับพี่ขอบครับพี่
เอาให้มันเข้ามา
มึงถ่ายอย่างนี้
ลั่นดิพี่หมึก
ถ่ายอยู่เพื่อน
มึงต้องแอคต่อไหมนี่
กูถ่ายแบบเห็นข้างนอกอ่ะ
เออไปหาเมียดีกว่าไอ้เหี้ยไอ้
มาดูรายชื่อที่ที่ที่เขามันที่มันจะโดนอ่ะมันมีตัวไหนบ้างอ่ะดูดิ
ผมไม่รู้ว่าคือใครที่อุ้มผมอะพี่
ไม่เดี๋ยวเขาหาเองตามคลิปอ่ะ
ดูแป๊บฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนาหูเวหาเฮฮาสุขสันต์
คนที่เขามาช่วยเขาก็ไม่ค่อยอยากเล่นเนี่ย story มันเดือด
หอยปากโป่งไปในนาหอยยำเองแสบ
เขาไม่อยาก
อ้าวทำไอ้ส่งส่งทำให้พี่ดูหน่อยดิหลักฐาน
ไอ้เหี้ยกางเกงยางแก๊งจะแตก เหลือสิบสามคนกูหลุดเลย
คนที่ชื่ออองฟองก็ไปอยู่จอมแก่น
เออไอ้เหี้ย
เขาน่าจะแยกย้ายกันแล้วมั้ง
มันเบื่อไง มันชอบไปตรงอะดิไอ้เหี้ย
ก็ ก็ให้พี่หมึกมาเป็นไอ้นี่สล็อตปืน
เออให้พี่หมึกกันเล่นกับเรา
ใครอยากเล่นหรอก story เดือด ไม่จบไม่สิ้น
กูอยู่กับพวกมึงยันจบงานอ่ะไม่ต้องห่วงครับ
นั่นเป็นไงล่ะ
แต่แต่ว่าส่งไปทุกคนชัวร์แล้วใช่ไหม
ชัวร์ผมส่งผมส่งตั้งแต่ผมนอนอยู่อะ
อ่าโอเคเหลือเหลือใครอีกบ้าง
ไอ้คนชื่อ บุ๊กลินนี่น่าไม่รู้เห็นไอโดตอนแรกบอกว่ามีใบส้มอยู่แล้ว
อ่าแล้วอุ้มมึงด้วยถูกไหม
แล้วก็ แล้วก็บูลลี่บูลลี่พี่แล้วก็น่าจะเหลืองแล้วก็เป็นแดง
ไม่ไม่
อ่าโอเคนั่น
บูลลี่โด
แล้วก็คนแล้วก็คนที่ชื่อเวอร์เทคเอ่ออุ้มศพเคลื่อนย้ายศพหมอไม่ครบ
ดำ
ตอนนี้มีส้มก็น่าจะแดง
อืม
อืมแล้วก็ใครอีกไม่รู้ว่าที่เคลื่อนย้ายศพก็น่าจะเหลืองหลายตัว
อุ้มผมอีกอะ
ใช่
แต่มันก็ต้องหาสิมันก็ต้องช่วยกันสิอันเนี้ยเพราะมันไม่ได้เคลื่อนย้ายพี่ ถ้าเคลื่อนย้ายพี่พี่จัดการ
ผมส่งให้หลักฐานไอ้นายกแล้วเขาบอกรับเรื่องแล้ว
ก็คนชื่อเมกนี่ยังไงพี่โดนอะไร
กูแจ้งไปเหมือนกัน
สาธุขอให้คนที่อุ้มกูเป็นคนชื่อเมฆเที่ยง
แดงเลยนะเพื่อน
เอ้ยไอ้คนชื่อเมฆมันส้มนี่ใช่ป่ะเขาตัดสินไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนตอนตอนนั้นตอนพี่
ฮะ
ตอนนี้มันส้มพี่ตอนเนี้ยส้ม
ก็ใช่เขาบอกว่ามันตัดสินไปแล้วมีคนแจ้งไปแล้ว เออก็นั่นแหละมันได้ใบส้ม
ได้ส้ม
ตอนเนี้ยแค่ส้มใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดถ้าเกิดมันโดนย้ายศพอีกก็แดง
ก็ต้องจี้มัน จี้ ก็จี้มันให้มันหลุดแค่นั้นเอง
ฮัลโหลครับไอ้ไอ้ยูไซเนี่ยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้ายอะไรแถวนี้
เฮ้ยไอคนแถวไหนนี่อ่ะ
ครับผมกำลังไปครับเจ้ายูซิเลอร์
ฮะ
อืม เจอกันน้องๆตั้มพรุ่งนี้ไว้เล่นกัน
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากน้องขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ปะปะปะไปเรียนดีกว่าปะน้องมา แบ่งกันไหม
ได้ครับได้ครับ
ครับพี่
มายืน
ฮัลโหลพี่เคนเล่นกับเราไหมพี่
ฮัลโหลไปเก้าอี้ดนตรีเปล่า
ไปเล่นไปเล่นไปเล่น
เก้าอี้ดนตรีปะ
ไปเลยเคยไปแล้ว
กูพูดเล่นนะกูพูดเล่น
ก็พอพอพอเริ่มพอพอเริ่ม story ใช่ป่ะ เดี๋ยวกูบีบนายกให้
พี่ต๊อดเอาผ่านใครพี่ยืมเขาแป๊บนึงได้ไหมคันนี้คันขาวพี่ต๊อดยืมให้หน่อย
ไป
สี่มารถสี่มา
อ่าเสร็จแล้วเหรอ
กลับแลนด์กัน
สี่สี่บูขึ้นมา
ไปสิ